ผลงานละครเบลล่าราณีและพระเอกของเธอบอกได้เลยหล่อมากทุกเรื่อง วันนี้เก็บผลงานที่ผ่านมาของนางเอกมากฝีมือคุณเบลล่าราณีแคมเปญและพระเอกละครแต่ละเรื่องของเบลล่าราณีมาฝากทุกคนกันค่ะ รวมถึงผลงานที่กำลังถ่ายทำกันด้วยค่ะ มาดูผลงานเรื่องแรกของคุณเบลล่าราณีกันเลยค่ะ เรื่องร้อยมาร เรื่องนี้ได้เฟิร์สเอกพงษ์เล่นเป็นพระเอกค่ะ เรื่องต่อมาคือ ตะวันยอดรักประกบคู่กับคุณนนท์ชานนท์ไปต่อเลยค่ะ พรพรหมอลเวงค่ะ ได้สุดหล่อบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ค่ะ เป็นพระเอก และพระเอกคนต่อไปเลยค่ะ เจมส์จิรายุจากละครเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และปดิวรดาค่ะ ไปต่ออีกเรื่องดีกว่าค่ะ ละครเรื่องลูกทาสประกบพระเอกเคนภูมิภูมิค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เพลิงฉิมพีได้พระเอกหล่อมาดเข้มคุณอ้ำอธิชาติค่ะ เป็นพระเอก ไปต่อค่ะ ละครแนวผีน่ารักสวยแบบเบลล่าราณีเลยค่ะ เรื่องพบรักประกบพระเอกหมากปริญค่ะ มาที่เรื่องนี้เลยค่ะ วิมานเมขลาประกบพระเอกแอนดิวเกรกสันค่ะ โอ้โห บอกได้เลยละครเบลล่าเยอะมากนะเนี่ย ยังไม่หมดอีกค่ะ ไปต่ออีกเรื่องเลยค่ะ เพลิงบุญได้คุณป้องณวัฒน์ค่ะ ตามไปต่อค่ะกับพระเอกสุดหล่อตามีเสน่ห์โป๊ปธนวัฒน์ค่ะ เล่นคู่กันหลายเรื่องเลยกับคนนี้คือเรื่องบุพเพสันนิวาส ร้อยเร่มารยา และพรหมลิขิตค่ะที่กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ ไปต่ออีกเรื่องเลยค่ะ ปีกแก้วนางหงส์ประกบพระเอกเกรทวรินทร์ค่ะ ไปต่ออีกเรื่องค่ะละครกรงกรรมค่ะ ประกบคู่คุณเพชรกิจค่ะ ปิดท้ายที่เรื่องนี้เลยค่ะ เล่นเป็นทนายสาวสวยค่ะ เรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษาค่ะ ประกบพระเอกรุ่นน้องกองทัพพีคค่ะ ว้าว จบแล้วค่ะ หลายเรื่องมากค่ะ เบลล่า ไม่รู้ว่าแอดส่องผลงานเบลล่าราณีครบทุกเรื่องหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ครบยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยบอกกันได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ